มนุษย์ป่ามาแล้ว โอ้ โอ้ ลุย หมายโคตรโหด โอ้ยหมายแม่งโหดมาก ครับวันนี้ก็ มาดูเหยื่อนะฮะ ก็ได้เหยื่อ มะขวิดนวดนะครับกับลำบันเทิงผสมกันมาตกปลาหมอเทศปลานิล นี่ครับบี ก็ใช้ตะกร้อหน้าดินนะครับเม็ดโฟมครับมาใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆดีๆนะฮะ เราเม็ดโฟมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า มันจะเด็ดขาดแค่ไหนนะครับเหยื่อนะครับเดี๋ยวต้องถ่ายให้ดูก่อนเดี๋ยวจะไม่มีเวลาถ่าย อ่อยเหยื่อลงไปแล้วนะครับหลายกำมือมาดูใกล้ๆเลยครับเนี่ย ผสมหมาดๆแล้วก็แปะลงไปในตะกร้ออย่างนี้เลยครับ ให้มันฟูๆหน่อย อันนี้มะขวิดนวดผสมกับลำบันเทิงนะครับเพราะว่าหาซื้อลำสดไม่ได้ มันกลิ่นมันก็จะฉุนหน่อย เอาฝังในตัวหนึ่งนะครับฝังในตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ตีให้ดู ส่งไปที่เราเราอ่อยไว้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ ช่วงเช้าๆนี้ปลามันก็ จะกินยากนิดนึงมันจะกินช่วงสายๆนะครับ ก็เป็นหมายใหม่เพิ่งเคยมานะครับ ลงยังไม่ถึงนาทีเลย ไซส์งามๆเลย กินซะลึกเลย เหยื่อนี้พอปลาเข้าแล้ววัดแทบไม่ทันเลย ตีลงก็มีอาการเลย ดูกันนะครับ เนี่ยฮะ พอปลามันเข้าเหยื่อดีแล้ว ผมก็ ผมก็จะลด ขนาดลงเหลือนิดเดียว เหลือก้อนนิดเดียวครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ พระเจ้าเอ้ย size big big สองตัวมาสองตัวเลยฮะ อือนี่ โอ้โห เป็นไง สุดไหม สองตัวเลยครับ ครับสรุปผลงานวันนี้นะครับ ก็ ปลา นี่นะฮะปลานิลก็ ผลงานของเหยื่อมะขวิดนวด วันนี้ไม่มีลำก็เอาลำบันเทิงผสม ก็ได้ผลดีพอสมควรครับ นี่ฮะ กำลังจะเก็บของกลับก็พอได้อยู่ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ